เมื่อวาน ถามทบทวนก่อนเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะ
สระอะครับ
สระ
อะ
สระอะค่ะ
ใช่แล้วผิดเลยผิดเลย
หอหีบนำหน้าค่ะ
หอหีบน้ำ
หอหีบนำหน้าหรือเรียกว่าคำที่มีหอนำพยัญชนะอื่นใช่ไหมคะโดยส่วนมากเมื่อวานเราเรียนคำที่เป็นหอหีบนำหน้านอหนูกับมอม้านะคะในวันนี้นะคะคุณครูนี้จะมาเพิ่มเติมคำที่มีหอหีบนำหน้าพยัญชนะตัวอื่นแล้วก็จะต่อไปถึงนะคะการอ่านคำที่มีเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปอะนะคะรูปสระอะหายไปไหนแต่ทำไมมีเสียงสระอะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ทีนี้มาดูนะคะ วันนี้อธิบายเพิ่มอีกนะคะย้ำอีกเนาะเพราะว่าในเรื่องนี้นะคะคำที่มีอักษรนำนะคะค่อนข้างจะหลายตัวนะคะเนื่องจากโดยส่วนมากนะคะคำที่มีอักษรนำนะคะออกเสียงพยางค์เดียวคำที่มีหอหีบนำส่วนมากนะคะจะเป็นตัวอักษรที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำนะคะจำได้ไหมว่าถ้าเรามีการมาเรียงกลุ่มพยัญชนะจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหรือว่าไตรยางศ์ใช่ไหมคะเราเรียนมาแล้วเนาะก็จะมีอักษรสูงอักษรกลางและก็อักษรต่ำนะคะซึ่งอักษรต่ำจะมีคำที่มีหอหีบนำหน้าพยัญชนะหลายตัวนะคะ ไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะคำที่มีหอหีบนำหน้างองูนะคะ คำว่าคำนำหน้านี่แสดงว่าเขาอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคำ
ข้างหน้า
เขาอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคำ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้าเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอักษรนำนำหมายถึงอยู่ข้างหน้าล่วงหน้าไปก่อนนำหน้าไปก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูคำที่มีหอหีบนำงองูนะคะ คำที่หนึ่งคำว่า
หงุดหงิดค่ะ
หงุดหงิดเก่งมากเคย
ค่ะ
หงุดหงิดค่ะ
ไหมเคยไหม เคยไหมหงุดหงิด
เคยค่ะ เคย
เค
ไม่เคย
ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบ่อยด้วยใช่ไหม เคยแล้วก็เป็นบ่อยด้วยนะคะอาการหงุดหงิดเป็นอาการที่แสดงออกทางร่างกายนะคะจะแสดงออกเมื่อหนึ่ง ประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่พอใจของตัวเองนะคะคำต่อไปคำว่า
ห้อย
ห้อย
ห้อย ห้อยหีบ
อ่านตามนะคะหงอยเหงา
หงอย
เหงา
ฟังนะคะหองออยหงอยหองอเอาเหงาหงอยเหงานะคะ คำต่อไปค่ะ
นอนนอนหงาย
นอนหงายนะคะก็เป็นคำกริยาชนิดหนึ่งต่อไปค่ะ
เหงื่อไหล
เหงื่อไหลนะคะ ต่อไปค่ะ
ผมงอก
ผมงอกมีไหมพวกเรามีหรือยัง
ยัง
ยัง
ค่ะ ผมงอกนี่คือสีอะไรคะผมสีอะไร
สีขาว
สีขาวค่ะ
ผมงอกคือลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมของเราจากสีดำหรือน้ำตาลกลายไปเป็นสีขาวสีเทาเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้นใช่ไหม ทีนี้ต่อไปนะคะคำต่อไป
เหงือก
เหงือกอะไรคะ
เหงือกปลา
เหงือกปลา นะคะเหงือกปลา เหงือกปลาคือตรงไหนของปลา
ตรงข้างล่าง
ข้างนอกครับ
ตรงที่เป็นพะงาบพะงาบใช่ไหม ข้างๆตรงหน้าปลาใช่ไหมระหว่าง ตัวส่วนที่ต่อไปถึงลำตัวใช่ไหมคะทำไมเวลาปลามันถึงทำท่าพะงาบพะงาบบ่อยๆคะ เพราะว่าปลาเขาหายใจทางเหงือกใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไป คำที่มีหอหีบนามนอหนูเมื่อวานเราเรียนแล้วนะคะคำที่หนึ่งคือ
ปู
ปี
ปูหนีบนะคะต่อไปค่ะ
เหงื่อไต
เห
เหงื่อละ เหงื่อไต เหงื่อไต
อ่านตามนะคะเหนือใต้
เหนือ
เหนือใต้นะคะต่อไปค่ะ
ไปไหน
ไปไหน
ไปไหนนะคะต่อไป
น้อยหนา
น้อยนาน้อยนานะคะต่อไปค่ะ
แน่
หนา
แน่
แน่นหนา นะคะต่อไปค่ะ
หนองน้ำ
หนองน้ำนะคะเยี่ยมมากต่อไปค่ะ คำที่มีหอหีบนามยอผู้หญิงนะคะดูนะคำต่อไป คำที่หนึ่ง
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ นะคะต่อไปค่ะ
ย่า
ย่าค่ะ นะคะต่อไปค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง ขอนิดนึงนะคะมาหน้าเดิมก่อนนะคะคำว่าย่าค่ะนี่คืออะไรคะ หญ้าคาคืออะไร
มันเป็นไม้ที่เอาไปสร้างบ้าน
หญ้าที่เป็นดอกไม้อะค่ะ
มันจะเป็นต้นใหญ่ๆครับ
หญ้าที่เป็นดอกไม้ อ่ะ ยังไงอีก
เป็นไม้ที่เอาไปทำเป็นหลังคาครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะปริ้นนะคะ
มันเป็นยังไงเหรอคะ
เป็นหญ้าที่มีลักษณะพิเศษนะคะหนึ่งรากของเขานะคะเยอะแล้วก็สามารถเกาะยึดหน้าดินได้ดีนะคะจึงนิยมนำไปปลูกตามบริเวณคันนาหรือว่าร่องน้ำนะคะเพื่อป้องกันการชะล้างของดินเนาะทำให้ดินไม่ทรุดตัวไว และที่สำคัญหญ้าคาเขายังเป็นหญ้าที่มีความอดทนต่อความแห้งแล้งนะคะสามารถปลูกได้แม้ในพื้นที่แห้งแล้งและที่สำคัญเขายังเป็นหญ้าที่มีความเหนียวนะคะเมื่อต้นโตยาวขึ้นมาจึงนิยมนำไป
ค่ะ แบบนี้
สานเป็นหลังคาใครเคยไปนั่งร้านอาหารหรือทุ่งนานะคะก็จะมีแหงนขึ้นไปข้างบนนะคะอาจจะเป็นเอาไปมุงเป็นหลังคาเถียงนาหรือว่ากระต๊อบนั่งเล่นใช่ไหม ทีนี้ต่อไปค่ะคำต่อไปคำที่มีหอหีบนำมอม้านะคะคำที่หนึ่ง
หมอนอิง
หมอนอิง เยี่ยมมากคำต่อไป
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ผ้าใหม่
คำต่อไป
ดิสโม
ยิบ
ด
หมด
หม
ริบหมดนะคะต่อไปค่ะ
จดหมา
จดหม
ย
จดหมายเยี่ยมมากต่อไปค่ะ
าย มี
มีด้าม
ด
เยี่ยมมากต่อไปค่ะ
เข็ม
เข็มหมุดนะคะทีนี้ต่อไปคำที่มีหอหีบนำยอยักษ์นะคะเช่นคำว่า
ยิบ
ทองหยิบ
ทอง
ทองหยิบ
เด็กๆออกเสียงตามครูนี้ทองหยิบ
ทอง
ทอง
หยิบ
ต่อไปค่ะทองหยอด
ทอง
ทองหยอด
ต่อไปค่ะ
วัน
วันหยุด
วันหยุดนะคะต่อไปค่ะ อ่านตามนะคะเหยียดหยาม
เหยียดหยา
หยาม
เหยียดหยาม
เหยียด
หยาม
เหยียดหยามเป็นคำพูดที่ใช้พูดให้คนอื่นที่ไม่สุภาพนะคะต่อไปค่ะลูกหยี
ลูกหยี
ต่อไปค่ะหยิบของ
หยิบของ
ครูนี่ถามว่าลูกหยีเป็นยังไง เคยเห็นไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยเห็น แล้วก็หยีอ่ะ
เคยเห็นเป็นลูกแล้วก็หยี
ลูกหยีเป็นขนม
ไม่ใช่นะคะ
ลูกหยี
ลูกหยีเป็นขนมถูกต้องเหมือนน้องคุณนะคะ ลูกหยีเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อแก่แล้วนะคะเอามาปอกเปลือกแล้วก็เอาเนื้อของเขามากวน พอกวนได้ที่แล้วก็ใส่ถุงห่อไปขาย เขาเรียกว่าขนมลูกหยี
เป็นขนมเหรอคะ
เป็นขนมได้ เป็นของว่างได้นะคะ ตอนนี้เด็กๆเนาะ เราไม่ค่อยได้ไปเดินรอบโรงเรียนเลยนะคะ อยู่ข้างโรงเรียนของเราข้างสระว่ายน้ำนะคะ จะมีอยู่2ต้นนะคะ ถ้าเปิดเทอมมาได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนี่จะพาเดินไปดูต้นลูกหยีข้างสระว่ายน้ำ2ต้นเลย นะคะ สามารถทานได้เลย
ลูกหยีสามารถทานได้แน่นอน
ทีนี้ต่อไป คำที่มีหอหีบนำหน้ารอเรือนะคะ คำที่1มีหรือ
หรือ
ต่อไปนะคะ เมื่อไร
เมื่อไหร่
ต่อไปค่ะ รีไฟ
รีไฟ
ต่อไปนะคะ หรูหรา
หรูหรา
ต่อไปค่ะ สึกหรอ
สึกหรอ
ต่อไปค่ะ จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
เยี่ยมมากทีนี้ต่อไปคำที่มีหอหีบนำหน้าลอลิง กุหลาบ ต่อไปนะคะ น้ำไหล
น้ำไหล
ต่อไปหลากหลาย
หลากหลาย
ไปนะคะ หลบหลีก
หลบหลีก
ต่อไปค่ะ งูเหลือม
งูเหลือม
ต่อไปนะคะ ขวดโหล
ขวดโหล
ดูหน้าต่อไปนะคะ คำที่มีหอหีบนำหน้าวอแหวนนะคะ มีเยอะนะ คำที่มีหอหีบนำ คำที่หนึ่ง ของหวาน
ของหวาน
คำต่อไป หวีผม
หวีผม
คำต่อไปนะคะ ไหว้พระ
ไหว้ พระ
คำต่อไป หวุดหวิด
หงุดหงิด
ไม่ใช่หงุดหงิดนะ หวุดหวิด
หวุดหวิด
ต่อไป วงแหวน
วงแหวน
ต่อไปนะคะ หวั่นไหว
หวั่นไหว
ทีนี้คุณนี่ถามเพิ่มเติมนิดนึง หวุดหวิดคืออะไรคะ
คืออะไรค่ะ
หวุดหวิดคืออะไรเป็นยังไงหวุดหวิด
หงุดหงิด
ไม่ใช่หงุดหงิดหวุดหวิด
เป็นอาการโมโหครับ
ในการโมโหยังไม่ถูกเลย
คืออะไร
คุณปิดก็คือของหล่นนะคะ
หวุดหวิดคือของหล่น
ยังไม่หล่น
ได้เจอกันแล้ว
ของหมด
ยังไม่หล่น นะคะคุณนี้อธิบายเพิ่มนะคะหวุดหวิดคือเช่นสถานการณ์มีเรานั่งเล่นอยู่ข้างสนามฟุตบอลใช่ไหมแล้วมีเพื่อนเตะฟุตบอลเกือบมาโดนหัวเราแต่เราหลบทันเขาเรียกว่าหวุดหวิดนะหมายถึงฉับพลันนะคะเช่นเรามองเห็นในระยะใกล้แล้วก็รีบเบี่ยงหัวหลบนะคะจึงไม่ถูกลูกบอลกระเด็นใส่หัวนะคะเขาเรียกว่ารอดอย่างหวุดหวิดเข้าใจไหมคะ ทีนี้ต่อไปนะคะทีนี้มาดูนะคะคำที่ประสม ด้วยอะนะคะคำที่ประสมด้วยอะหรือสระอะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำไว้นะคะว่าวิสัญชนีเด็กๆพูดตามค่ะ
วิสัญชนี
คำที่มีรูปสระอะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าคำที่ประวิสัญชนีนะคะเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เมื่อสระอะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศตอนนี้คือให้เราจำว่าคำไหนที่มองเห็นสระอะนั่นหมายถึงคำที่ประวิสัญชนีจำได้นะ ทีนี้ไปดู นะคะตัวอย่างคำอ่านตามนะคะมัดมือ
มัดมือ
ดูนะบางคนไม่มองนะเพราะพรุ่งนี้จะสอบอ่านนะคะคำต่อไปนักเรียน
นักเรียน
ต่อไปค่ะตั้งใจ
ตั้งใจ
ต่อไปค่ะ คับขัน
ขัน
ต่อไปนะคะผัดผัก
ผัดผัก
ต่อไปค่ะนั่งเล่น
นั่งเล่น
ต่อไปนะคะ กำชับ ไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้ยินเสียงเลย คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ตาม
กำชับนะคะต่อไป ขับรถ
รถ
ต่อไปค่ะชัดเจน
ชัดเจน
ต่อไปค่ะที่ตั้ง
ที่ตั้ง
ต่อไปนะคะชายฝั่ง
ชาย
ต่อไปค่ะ สั่งสอน
สั่งสอน
ต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่มีรูปพยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ ตัวอย่างคำที่ออกเสียงสระอะเต็มเสียงหรือคำที่ประวิสัญชนีคำนี้อ่านว่า
อะไร
อะไร
อะไร ต่อไปค่ะ
กะติ
กะติ
เยี่ยมมากต่อไปค่ะ
มะขาม
ต่อไป
มะเขือ
มะเขือต่อไป
เขือ
สะอาดต่อไป
ตะเลียง
ตะเกียง ต่อไป
บะหมี่
บะหมี่ต่อไป
ตะตาย
กระต่ายนะคะ ต่อไปค่ะ
ละพว
กระพรวน ต่อไปค่ะ
คง
กระทงนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะ ที่ไม่มีรูปอะหรือว่ามองไม่เห็นรูปสระอะเลย และคำนั้นจะอยู่พยางค์หน้า ออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะคำว่าออกเสียงอะครึ่งเสียงหมายถึง เวลาพูดสระอะแต่ให้พูดเร็วๆคนนี้เคยบอกนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำที่ไม่ประวิสัญชนีเข้าใจไหมอ่ะทีนี้อ่านตามนะคะคำที่หนึ่งนะคะ ขบวน
ควร
ขนม
ขนม
ต่อไปนะคะ อร่อย
อร่อย
ต่อไปค่ะ สลับ ต่อไปสนุก
สนุก
ต่อไปค่ะ แสดง
แสดง
ต่อไปนะคะ สนาม
สนาม
สละ
ตลาด
ตลาด
ขยะ
ขยะ
ขยาย
ขยาย
ฉลอง
ฉลอง
ฉลาด
ฉลาด
ทีนี้มองดีๆนะคะ ถ้าเส้นสีแดงคำไหนหายไปให้อ่านคำนั้นนะคะ คุณนี้มองนะ บางคนแอบเล่นโทรศัพท์ด้วยนะคะ คุณนี้เห็นนะ ทีนี้สังเกตนะ ตัวเส้นใต้สีแดงคำไหนหายนะคะ ให้อ่านคำนั้นนะเริ่มค่ะ
ตลาด
ตลาด สลัด
สลัด
สลัด อร่อย
อ
สนาม
สนาม
ฉลาม
ฉลอง
ฉลอง ขยาย
แดง
แด ง
ขน
ขนม
ม
ขบว
ขบวน
น
ขบวน
ขยะ ขยะ
เก่งมากค่ะ เยี่ยมมากนะคะอ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ให้อ่านนะคะ อ่ะทีนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปหน้านี้นะคะ ทบทวนนะคะ วันนี้เราได้อ่านคำศัพท์มาเยอะแยะเลย ถามคำถามทบทวน วันนี้เราเรียนรูปของสระอะอยู่2ชนิดใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งคืออะเต็มเสียง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าคำที่ประวิสัญชนี อะเต็มเสียงหมายถึง พยางค์หน้าออกเสียงสระอะแล้วมองเห็นรูปสระอะด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นอะไร ใช่ไหมคะ อ่ะอีกสระอะอย่างที่สองนะคะ ในวันนี้ก็คืออะครึ่งเสียง หรือคำที่ไม่ประวิสัญชนี มีเสียงสระอะแต่มองไม่เห็นสระอะเลย เข้าใจไหมคะ เขาเรียกว่าอะครึ่งเสียงนะคะ มีใครสงสัยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่เลยอ่ะทีนี้นะคะฝากพรุ่งนี้คุณครูนี้จะสอบเก็บคะแนนนะคะ
ไม่มีค่ะ
บทที่5 10 ข้อ 10 คะแนน และก็จะสอบอ่านสระอะที่เรียนวันนี้ล่ะนะคะ จะสอบอ่านสระอะนะคะ 10 คำ 5 คะแนน นะคะ นั่นแสดงว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเก็บคะแนนทั้งหมด 15 คะแนนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นกรุณาเข้าให้ตรงเวลา ใครเข้ามาช้า ก็จะทำให้การทำแบบทดสอบของเราช้าไปด้วยนะคะ พอเข้าใจนะคะ